เปลี่ยนคอกลมให้กลายเป็นคอวีง่ายๆด้วยเข็มกับด้ายเย็บเองที่บ้านก็ได้ แค่เสื้อตัวเดิมกับไอเดียดีๆก็เปลี่ยนลุคได้ไม่ยากมาดูขั้นตอนที่ทำตามได้เลย หาจุดศูนย์กลางของคอเสื้อ ใช้เทปวัดช่วยกระตำแหน่งตรงกลางของคอเสื้อให้แม่นยำว่าเส้นตรงจากคอลงล่างเพื่อเป็นแนวสำหรับการสร้างคอวีใหม่ว่าเส้นนทแยงมุมสองด้านเชื่อมจากปลายคอไปยังไหล่ทั้งซ้ายขวาเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมคอวีที่ต้องการ ตัดตามรอยที่วาดระวังความสมมาตรของทั้งสองด้านอย่าให้เบี้ยวเย็บแบบสมมาตรซ้ายขวา ใช้ด้ายสีเดียวกันกับเสื้อจะเนียนกว่าในคลิปใช้ด้ายสีต่างเพื่อให้เห็นชัดผูกปมและซ่อนปลายได้เย็บเสร็จแล้วให้ผูกปมแน่นๆแล้วซ่อนได้เข้าไปข้างในตัดปลายให้เรียบร้อย จัดทรงเบาๆแล้วลองใส่ดู จะได้คอวีเล็กๆที่พอดีตัวดูเก๋ขึ้นแบบไม่ต้องซื้อใหม่ แชร์ไว้เลยใครเบื่อคอกลมลองทำตามดูไม่ต้องพึ่งช่างก็เปลี่ยนลุคได้ทันที